สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างยังคงมีความสุขอยู่ใช่ไหมคะ หลังจากที่พวกเราได้ดูนะคะ เหนือเมฆาชะตาลิขิตจบไปแล้วค่ะ ตอนจบนะคะ หลังจากที่ดูมันก็เหมือนกับว่ามันจะเป็นโศกนาฏกรรมใช่ไหม แต่จริงๆแล้วมันก็มีความน่าพอใจมากๆอยู่นะคะ อย่างจุดแรกเลยก็คือผู้ผู้นะคะ ผู้ผู้ขวัญใจของพวกเราส่วนใหญ่แล้วยังคงมีชีวิตอยู่นะคะ <laughs> ถึงแม้ว่าจะไม่มีคู่ก็ตาม มีแค่จินฝานนะคะ คนเดียวเท่านั้นที่มีต้าเจียอยู่ไกลๆค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะสำหรับเรื่องเหนือเมฆาชะตาลิขิตเนี่ยพวกเราคงจะเข้าใจผิดมาโดยตลอดนะคะว่าคู่เอกคู่หลักอ่ะเป็นคู่ของกงจืออี้กับทางด้านของอินเวยซานค่ะ ไม่น่าจะใช่ค่ะ น่าจะเป็นคู่ของจินฝานแล้วก็ต้าเจียของพวกเรานะคะ กงจือซางนั่นเองนะคะแหม happy สุดๆเลยนะคะ เรื่องนี้นะคะจะจบก็จบลงอย่างกระทันหันค่ะ ก็มี แลกนะคะแลกความสบายใจความรวดเร็ว เก้าสิบเก้า บาทจัดไปค่ะเพื่อนๆ หก ตอนสุดท้ายนะคะ จัดไปค่ะ ในเรื่องนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆจำได้ตอน on air ก็ไม่ต้องมีการโปรโมทใดๆทั้งสิ้นนะคะ จะ on air ก็ on air มาเลยค่ะ จะจบก็จบไปเลยนะคะ แต่ถามว่าเป็น Talk of the Town ไหมเป็นแน่นอน เพราะว่าขนหนุ่มหล่อมาขนาดนี้นะคะ แล้วก็เรื่องราวมีปมเยอะแยะเต็มไปหมดเลย แล้วก็อย่างที่พวกเราคุยกันมาเรื่อยๆว่า ยี่สิบสี่ ตอนมันจะจบได้ยังไง มันจะจบได้ยังไง ยี่สิบสี่ ตอนนะคะ แต่เอาเป็นว่าหลังจากที่ดูไป ยี่สิบสี่ ตอนแล้วก็ยังต้องชมว่าโอเค เรื่องนี้มันยอดเยี่ยมนะคะ <laughs> มันเป็นความยอดเยี่ยมที่เหลือปมเยอะแยะมากมาย แล้วก็ทางด้านของฝ่ายศัตรูซึ่งกันและกันนะคะ ก็ยังเหลือคนอีกเพียบๆเลยเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นอูเฟิงเอง ไม่ว่าจะเป็นตระกูลกงเองนะคะ ยังเหลืออีกหลายคนให้ตามล่าตามฆ่าตามล้างตามเช็ดกันไปค่ะ มีแค้นต่อกันใช่ไหม ไม่ถูกกันใช่ไหมฆ่ากันต่อไปอีกค่ะ จุดเด่นในตอนจบนะคะ ก็คือความรักใคร่สามัคคีกลมเกลียวกันของคนในตระกูลกงที่เหลือนะคะ เพื่อนๆหวานว่าจุดนี้เป็นจุดที่สำคัญมากๆเลย แล้วก็ได้เห็นนะคะ กงซางเจี๋ยนั้นยิ้มสุดๆ แล้วก็กงหยวนจือก็ยิ้มสุดๆ ให้กับพี่หญิงใหญ่เช่นเดียวกัน ก็เป็นเหมือนความเป็นพี่น้องอ่ะที่ดีอ่ะนะคะ แล้วก็เพื่อนๆจะเห็นว่าพอถึงที่สุดแล้วอ่ะเลือดมันก็ข้นกว่าน้ำจริงๆนะ จากที่ในตระกูลปกติแล้วเนาะ อย่างกงหยวนจือนี่ก็แบบไม่ชอบอ่ะ ไม่ชอบกงจืออี้เลยนะคะ แต่ถึงจุดจริงๆแล้วที่กงจืออี้มีอันตรายเนี่ย เขานั้นก็ยังตัดสินใจนะคะ ช่วยกงจืออี้สุดๆเช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ จุดที่น่าประทับใจจุดแรกนะคะ ของแอดวานในการดู ยี่สิบสี่ ตอนจบไปก็คือทุกคนในตระกูลกงที่เหลืออยู่นะ ในตอนสุดท้ายเนี่ย มีความรักความสามัคคีซึ่งกันและกันนะคะ คือมันเป็นอะไรที่ มันได้เห็นภาพเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะเนาะนึกว่าแบบเออทุกคนจะแบบตายเลือดสาดกันไปแล้วก็คนดูเท่านั้นถึงจะได้เห็นว่าเออพวกเขาเหล่านี้มีความรักให้กับตระกูลกงของพวกเขาจริงๆนะคะแต่ว่าในเวอร์ชันเนี้ยยี่สิบสี่ตอนพวกเราได้เห็นพวกเขาได้นั่งทานข้าวได้มีรอยยิ้มให้ซึ่งกันและกันแล้วก็มีฉากที่ยอมรับซึ่งกันและกันนะคะโดยโดยเฉพาะตัวของพระเอกนะคะกงจิ๋วอี้เนี่ยก็มีการพัฒนาจากช่วงเริ่มต้นที่เป็นคือเขาเป็นเสมือนจุดอ่อนของตระกูลกงเลยนะกงจิ๋วอี้อ่ะเพราะว่าเขาเป็นคนที่ที่ไม่คิดว่าจะเอาไหนมาก่อนนะตั้งแต่ตอนเริ่มต้นนะคะจนกระทั่งเขาพัฒนาตัวเองมาจนกระทั่งผ่านด่านกลายเป็นผู้แข็งแกร่งแล้วก็เป็นผู้ที่สามารถจะจุดไอ้เพลิงจรอนันต์ได้นะคะเรื่องราวมันก็มีสตอรี่มาเรื่อยๆค่ะแล้วเราจะเห็นได้ว่าคนที่อยู่ในตระกูลกงในรุ่นนี้นะคะทุกคนก็ทำงานได้หนักมากที่สุดเลยค่ะเขาทำเพื่อตระกูลกงทั้งนั้นเลยนะคะด้วยความร่วมมือกันนะคะแล้วก็แบบสร้างภาพประมาณว่าโอ๊ยขาดความสามัคคีเรียบร้อยแล้วอะไรแบบนี้ก็เลยทำให้พวกอู่เฟิงนั่นแหละค่ะก็มีความชะล่าใจเนาะแล้วก็บุกเข้ามานะคะบุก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 เข้ามาลุยแต่กลายเป็นว่าก็เข้ามาติดกับของเหล่าบรรดาตระกูลกงค่ะก็ทำให้ทางด้านพระเอกของพวกเราก็นำทีมตระกูลกงนะคะแล้วก็จัดการกับเหล่าบรรดาไอ้นักฆ่าของอู่เฟิงที่เข้ามาตามแผนของพวกเขาได้สำเร็จนะคะซึ่งก็ถือได้ว่าจากจุดนี้ก็ทางด้านอู่เฟิงนั้นรู้ตัวว่าถูกหลอกอะไรเงี้ยมันก็สายเกินไปแล้วละค่ะแล้วก็ฉากที่น่าประทับใจก็คืออย่างต้าเจี่ยของพวกเรานะคะนางเป็นผู้ที่ชอบทำวิจัยเรื่องอาวุธของวิเศษโน่นนี่นั่นแล้วก็ผลิตอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยนางก็ผลิตของใช้ที่เป็นของป้องกันตัวเนาะอย่างพวกถุงมือหรืออะไรเงี้ยมามอบให้กับกงซางเจี่ยแล้วก็มามอบให้กับกงหยวนจื่อด้วยนะคะก็มีน้ำใจต่อกันก็เป็นภาพดีๆของตระกูลกงนะคะชอบตรงนี้จังเลยนะคะทีนี้ค่ะมาประเด็นที่สองนะคะพอมองดูแล้วเนี่ยทางด้านอูเฟิงก็มีเอ่อเรียกว่าแทบจะถูกทำลายไปเลยแต่ถามว่าเหลือตัวตึงอยู่ไหมแน่นอนค่ะเหลือตัวตึงโดยเฉพาะประมุขนะคะของอูเฟิงแต่พอเราดูแล้วนะคะทางอูเฟิงนั้นจะต้องจ่ายราคามหาศาลมากกว่ามีความสูญเสียมากกว่าค่ะเพื่อนๆแต่ณจุดนี้ไม่สามารถจะบอกได้ว่าจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่าอูเฟิงอ่ะมันเป็นอะไรที่เป็นความลับไงเราก็แบบว่าไม่แน่พล็อตเรื่องต่อไปถ้ามีซีซั่นที่สองใช่ไหมมันอาจจะมีตัวละครนักฆ่าอื่นอีกที่แบบค่อยๆเปิดตัวขึ้นมาเพราะว่าองค์กรไอ้อย่างเงี้ยสำนักอูเฟิงมันเป็นอะไรที่เป็นจุดที่ลึกลับอ่ะในยุทธภพไม่ไม่มีใครแบบจะได้รู้จากเรื่องราวของพวกเขามากนักนะคะแต่ว่าไอ้ตัวเก่งๆที่เป็นตัวตึงๆอ่ะในซีรีส์ยี่สิบสี่ตอนเนี้ยของทางอูเฟิงก็ตายไปเยอะมากๆค่ะเพื่อนๆแต่ว่าที่เหลือแน่ๆนะคะก็คือเตี้ยนจูนั่นเองดังนั้นแล้วช่วงนี้น่าจะต้องหายไปสักพักหนึ่ง ไม่ไม่น่าจะกล้าที่จะบุกเข้ามาโจมตีตระกูลกงอีกนะคะ แต่ว่าเบี้ยหรือว่าหมากตัวสำคัญที่แบบทางด้านอู่เฟิงได้ไปอ่ะดันไปได้นางเอกของพวกเราไปก็คืออินเวยซานนั่นเองค่ะ เหมือนกับว่าอินเวยซานนั้นก็ไปติดกับดักของทางอู่เฟิงอีกทีนึง แล้วนางเอกของพวกเรานั้นก็เป็นนะคะเปรียบเสมือนหัวใจอ่ะหัวใจของเป็นความรักของประมุขของตระกูลกงเลยอ่ะเพื่อนๆ ก็ถือได้ว่านะคะทางด้านของตระกูลกงก็มีความสูญเสียไปไม่น้อยเช่นเดียวกันนะคะ ก็ต้องรอดูต่อไปนะคะว่าคนที่จะกลับมาเนี่ยมันคือไม่อยากจะคิดในแง่ร้ายเลยเพื่อนๆ แล้วก็คิดถึงว่าหน้าของน้องอีซูซินรับบทของอินเวยซานใช่ไหม มันคงไม่ใช่ว่าเปิดประตูของตระกูลกงมาแล้วกลายเป็นว่าอู่เฟิงส่งของขวัญมาเป็นโลงศพแบบร่างของนางเอกของพวกเราอะไรแบบนี้เอามาให้กับพระเอกของพวกเรานะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นการทำร้ายจิตใจโคตรๆเลย หวังว่ามันจะไม่ใช่อย่างนั้น หวังว่าเป็นอีกอย่างหนึ่งแล้วกัน เอาเอาแฝดน้องนะคะที่ขี้กลัวนั่นมาก็ได้ <laughs> เอาแฝดน้องที่ขี้กลัวนั้นมาก็ได้ แต่ว่าในเวอร์ชั่นที่หวานไปอ่านมาน่ะ มันมันจะไม่ใช่แบบนี้นะเพื่อนๆ ก็คือเอ่อแฝดสองคนนี้จะถูกเลี้ยงต่างกันค่ะ คือคนหนึ่งเนี่ยจะถูก train ให้เป็นนักฆ่า ส่วนอีกคนหนึ่งนั้นจะใช้ชีวิตอย่างไร้เดียงสานะคะ อยู่ในตระกูลอิ่นค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าแบบเออทางด้านของเตี้ยนจู่อ่ะคือผู้นำของอู่เฟิงอ่ะรู้ว่าทางด้านตระกูลกงนั้นมีการเช็คประวัติอย่างละเอียดมากๆเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีมีอะไรที่เป็นข้อมูลนิดนึงว่าตระกูลอิ่นเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะทำให้ตระกูลกงเกิดเรื่องในอนาคตเนี่ยพวกเขาก็จะไม่รับให้เจ้าสาวของตระกูลอิ่นเนี่ยไปเข้าไปคัดเลือกนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยความเก่งของของผู้เป็นแฝดน้องเนี่ยไม่มีเลยเพื่อนๆ เพราะนางนั้นถูกเลี้ยงมาแบบไร้เดียงสาอะแต่ว่าเอาเป็นว่านะคะ ถ้าเกิดไม่รู้ ถ้าเกิดซีซั่นที่สองมันจะมันจะมีขึ้นมาจริงๆนะคะกันก็อาจจะเป็นไปได้สาม option สำหรับชีวิตของอินเวยซานก็คือหนึ่งนะคะ ถ้ามีซีซั่นสองก็คงไม่ส่งศพมาอะถ้ามีซีซั่นสองก็คงจะใช้อะตัวที่เป็นแฝดน้องที่แบบไร้เดียงสาตัวนั้นน่ะมาเป็นตัวประกันเออมาเป็นตัวประกันแล้วก็บังคับให้อินเวยซานนั้นเข้ามาทำงาน แต่ณจุดนี้ก็ถือว่าอู่เฟิงเนาะก็จะก็จะค่อนข้างจะเลินเล่อป่ะ เพราะว่าเออมันมันมีประสบการณ์มาแล้วไง อินเวยซานนั้นก็ทรยศมาครั้งหนึ่งแล้วอะแล้วทางอู่เฟิงจะเชื่อใจทางด้านอินเวยซานนางเอกของพวกเราอีกโหลนะคะ หรือว่าอย่างที่สองก็คือมีการเรียกได้ว่าอะไรดีอะทำแบบเอ่อ Amazing อะ magic มากๆ วิเศษสุดนะคะ มีของวิเศษที่จะทำให้น้องสาวผู้ที่มีความไร้เดียงสานั้นแบบเก่งขึ้นมาอะไรแบบนี้แล้วก็เข้ามาข้างใน เข้ามาข้างในแล้วตัวของน้องสาวที่เป็นแฝดคนน้องนี้ก็อาจจะแบบเออมามาพบรักกับกงหยวนจือของพวกเราไหมอ่ะ กงหยวนจือยังไม่มีคู่นะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นแล้วเออไร้เดียงสามาเจอแบบคุณชายสรจะเรียกว่าคุณชายอสรพิษคุณชายสารพัดพิษเนี่ยนะคะก็ไม่แน่อาจจะเป็นคู่ที่แมทช์กันดีก็ได้แต่อันนี้ก็เป็นแบบอะไรที่คิดไปล่วงหน้าก่อนนะคะในซีซั่นที่สองไม่แน่ถ้ามีก็อาจจะแบบมีอะไรออกมาแบบนี้ก็ได้เนาะอ่ะทีนี้นะคะกลับมาที่ประเด็นนี้ค่ะก็คืออู่เฟิงนั้นนะคะเรียกได้ว่าเสียหายสุดๆแต่ก็ได้ได้หมากที่แบบว่าใหญ่มากๆนะคะได้เบี้ยที่จะเอามาใช้ในอนาคตได้ได้ดีทีเดียวก็คือได้อินเวยซานนั่นเองค่ะทีนี้นะคะมาที่ประเด็นที่สามค่ะซึ่งจุดนี้หวานค่อนข้างแน่ใจว่าอีซูซินในบทของอินเวยซานนั้นเนาะยังไงยังไงก็ไม่ตายแน่นอนเพื่อนๆมันจะต้องมีตั๋วพิเศษของความเป็นนางเอกสิจะตายได้อย่างไรล่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะถึงหวานจะเชื่อแบบนั้นหวานก็ต้องพยายามหาเหตุผลมาสนับสนุนค่ะก็อย่างที่พวกเราทราบกันดีนะคะว่าเตี้ยนจู่นั้นน่ะมาจากสายที่เป็นแบบเอ่อจากสายของชิงเฟิงอ่ะจากสายของตำหนักลมของบรรพตหลังของตระกูลกงนะคะแล้วก็ในฉากที่ปรากฏตัวน่ะปรากฏตัวเพียงแค่คนเดียวอ่ะเป็นผู้นำของอูเฟิงเพียงแค่คนเดียวเพราะฉะนั้นแล้วนะคะก็คงจะต้องมีผู้ใต้บังคับบัญชาอีกใช่ไหมที่จะต้องนางนั้นจะต้องบัญชาให้ไปแบบว่าเออล่อทางด้านของอินเวอร์ซันมาไม่ว่าจะลำบากหรือไม่ก็ต้องให้มาอะไรอย่างนี้นะคะแล้วตัวของนางเองนะคะเตี้ยนจู่นี้ก็สร้างความลำบากลำบากให้กับอินเวอร์ซานมาตั้งแต่แรกแล้วนะคะนั่นก็หมายความว่านะคะเตี้ยนจู่นั้นไม่มีทางที่จะปล่อยหมากดีๆอย่างเงี้ยแบบมาทำลายหมากตัวนี้ให้ตายไปอ่ะคงไม่ใช่แต่คราวนี้ที่เตี้ยนจู่นั้นต้องได้ตัวของอินเวอร์ซานมานะคะเขานั้นน่ะเออคือนางนั้นน่ะเห็นได้ชัดว่าน่าจะต้องการใช้ชีวิตของของญาติของคือยังไงอ่ะน้องอ่ะน้องที่เป็นฝาแฝดนั่นแหละเพื่อมาบังคับให้อินเวอร์ซานนะคะช่วยไปเอาไอ้เพิงจรอนันต์นั้นมามาให้ทางด้านเตี้ยนจู่หรือทางอู่เฟิงให้ได้อะไรแบบนี้ค่ะซึ่งนะคะจุดนี้น่าสนใจเพื่อนๆไอ้เพิงจรอนันต์ตอนนี้มันถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนนะคะซึ่งทางด้านของกงจิ๋วอี้พระเอกของพวกเรานั้นน่ะสามารถใช้ได้แค่ครึ่งเดียวค่ะเออเราอย่าเราอย่าลืมประเด็นนี้ไปเนาะไอ้อาวุธนี้ตอนนี้มันมีอยู่สองส่วนแล้วพระเอกของพวกเราใช้ได้แค่ครึ่งเดียวเท่านั้นนะคะดังนั้นแล้วมันก็เป็นไปได้ว่าเตี้ยนเตี้ยนจู่เนี่ยสามารถที่จะแบบอืมจะเอามาแล้วก็จะได้มาให้ครบๆเลยนะคะต้องการที่จะใช้มันทั้งหมดเลยอ่ะไม่แบ่งเป็นส่วนๆอีกแล้วเอามาประกบกันให้ได้อย่างเงี้ยก็เลยต้องใช้ครอบครัวนะคะของอินเวอร์ซานมาเป็นตัวที่มาบีบบังคับนางเอกของพวกเรานี่แหละค่ะก็เอาเป็นว่านะคะในความจบแบบไม่จบเนี่ยยี่สิบสี่ตอนนี้ก็สร้างความพึงพอใจให้กับพวกเราเนาะอย่างแอดวานก็ยิ้มได้แบบมีผู้ชายเหลืออยู่เยอะนะคะถึงแม้ว่าจะเสียเฉียกงจือไปแต่ก็ยังว่าแหละแหมเจิ้งนะคะเจิ้งซุนซีของพวกเราต้องไปถ่ายซีรีส์เรื่องอื่นๆเยอะรีบไปค่ะอันนั้นก็รีบไปนะคะแล้วก็เออที่เสียใจมากๆก็ฮวากงจือนะคะก็เสีย เสียชีวิตไปนะคะ อันนี้ก็ดาวรุ่งค่ะ ไม่เป็นไรไปถ่ายเรื่องอื่นต่อนะคะ แล้วก็ไม่แน่ซีซั่นสองนะคะ ก็น่าจะกลับมาก็ได้ ไม่อย่างนั้นน่ะ เพื่อนๆคิดดู เอ้ยฮาวาน่ะ ไอ้จุดที่เป็นตำหนักดอกไม้อะค่ะ ตำหนักบุปผาน่ะ ใครจะอยู่อ่ะ ตอนนี้ใครเป็นทายาทคนต่อไปอ่ะ ไม่แน่หรอก อาจจะมีเทคนิคลับก็ได้นะคะ ทำให้แบบ เออผู้เฒ่าฮาวาคนคือเชื้อสายของฮาวาก็ได้สามารถจะกลับมาได้ คือเรื่องแบบนี้มันก็มีเทคนิคลับๆอยู่หลายอย่างเนาะ แต่อย่างไรก็ตามเราก็ต้องรอนะเพื่อนๆ รอเนาะให้มันมีซีซั่นสองเนาะ ไม่อย่างนั้นก็ต้องอย่างนี้แหละ ก็พูดกันไปเรื่อยๆนะคะ ว่าสิ่งที่ติดค้างอยู่มันมีเยอะเหลือเกิน แต่ทีนี้เราก็มองในแง่ดีว่าโอเคไอ้ยี่สิบสี่ตอนนี้มันก็จบอย่างน่าพอใจอยู่นะ แต่ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่แบบว่าเป็นแฟนเป็นแฟนของน้องอีซูซินจริงๆเนี่ยก็อาจจะกังวลใจนิดนึง ไม่รู้ว่าชะตากรรมของดาราที่ที่แบบในบทนะคะ อินเวอร์ซานที่ชอบมากๆนะคะ จะจะอยู่รอดหรือเปล่า แล้วจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ คิดเห็นเป็นประการใดพูดคุยกันผ่านคอมเมนต์ได้เลยค่ะ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ